คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาสปอย สปอยมังงะเรื่องเจ้าสาวของผมเป็นแฝดห้าหรือ Go-toubun no Hanayome ในตอนที่หนึ่งร้อยสิบสาม ในที่สุดการตัดสินใจครั้งสำคัญก็มาถึง เวลาแห่งการรอคอยกำลังสิ้นสุดลง คำถามที่ว่าเขาจะเลือกใครกำลังได้คำตอบในไม่ช้านี้ ติดตามชมได้ในตอนนี้เลยนะครับ เปิดเรื่องมาเป็นช่วงเวลาที่มีกิจกรรมสุดท้ายของงานโรงเรียน เต้นรอบกองไฟกำลังเริ่มขึ้น ฟุทาโร่ ทาเคดะและมาเอดะกำลังนั่งคุยกันว่าจะทำอะไรเป็นการปิดท้ายงานโรงเรียนดี ฟุทาโร่บอกปัดพร้อมกับบอกทั้งสองคนว่าตัวเองมีนัดกับแฝดห้าไว้จำเป็นต้องขอตัวก่อน มาเอดะจึงทักว่าเมื่อกี้เขาเห็นอิจิกะและแฝดคนอื่นๆอยู่กันที่โรงยิม ทาเคดะจึงแซวว่ามาเอดะแยกอิจิกะจากแฝดคนอื่นได้แล้วเหรอ พร้อมย้อนถามฟุทาโร่ด้วยว่าแล้วตัวเขาที่เป็นติวเตอร์ให้กับแฝดห้าแยกออกหรือเปล่าว่าใครเป็นใคร ฟุทาโร่บอกว่าตัวเองตอนแรกก็แยกไม่ได้หรอก แถมโดนพวกเธอปั่นหัวอยู่บ่อยๆด้วย เล่นทำเอาเขาหัวหมุนไปหมด ทาเคดะจึงลองถามว่าแล้วฟุทาโร่แยกใครออกได้เป็นคนแรกกันล่ะ คำถามนั้นเล่นทำเอาฟุทาโร่เหงื่อตก ฟุทาโร่เงียบจนพูดอะไรไม่ออก มาเอดะที่ฟังอยู่ข้างหลัง จึงถามไปตรงๆว่านายชอบคนไหนคนหนึ่งในแฝดห้าใช่ไหม คำถามนั้นทำเอาฟุทาโร่ถึงกับนิ่งเป็นก้อนหิน ทำเอาทาเคดะที่เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งถึงกับตกใจ และถามว่านี่เป็นเรื่องจริงเหรอ ทันใดนั้นจู่ๆมาเอดะก็ตะโกนออกมาว่าวันนี้แหละที่เขาจะสารภาพรักกับคนที่ชอบให้ได้ ก่อนที่ช่วงเวลาดีๆแบบนี้มันจะหมดไป ทาเคดะบอกว่าเป็นนักเรียนก็มีหน้าที่เพียงเรียนอย่างเดียวสิ จะไปสนใจเรื่องอื่นให้เสียการเรียนทำไมกัน แต่ฟุทาโร่กลับแย้งคำพูดของทาเคดะ และบอกว่าจริงๆ ถ้าเป็นตัวเขาเมื่อก่อนก็คงคิดแบบเดียวกับทาเคดะไปแล้ว แต่ชีวิตในวัยเรียนไม่ได้มีเพียงแค่การเรียนเท่านั้นหรอก ทั้งมิตรภาพ การทำงานร่วมกัน หรือแม้แต่การไปเที่ยวด้วยกัน มันก็สำคัญไม่แพ้กัน ที่ผ่านมาเขามัวแต่มองข้ามเรื่องนี้ จนต้องอยู่คนเดียวมาตลอด และคนที่สอนให้เขารู้จักสิ่งเหล่านี้ ก็คือแฝดห้านั่นเอง หลังจากนั้นทั้งสามก็ออกไปหาอะไรกิน เป็นการเที่ยวงานโรงเรียนส่งท้าย และในที่สุดเวลาที่ต้องตัดสินใจก็มาถึง ฟุทาโร่เดินเข้าไปในอาคารเรียน พร้อมหิ้วถุงอะไรบางอย่าง เขานึกถึงคำพูดของอิซึกิที่ว่าพวกเธอแต่ละคนต่างแยกย้ายไปจุดต่างๆของตัวเอง ฟุทาโร่สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ทำสีหน้าเข้มและมุ่งหน้าไปยังจุดที่ต้องการจะไป พร้อมเสียงประกาศที่ว่างานโรงเรียนกำลังจะสิ้นสุดลง ในที่สุดเวลาที่ให้คำตอบก็มาถึง พร้อมกับเสียงประกาศงานโรงเรียนที่สิ้นสุดลง โยซึบะที่วิ่งกลับเข้าอาคารเรียนเพราะลืมของอะไรบางอย่าง ขณะที่มิคุเดินเข้าไปหานิโนะที่ห้อง และบอกกับเธอว่ามันจบแล้วล่ะ นิโนะเมื่อได้ยินแบบนั้น น้ำตาของเธอก็ไหลออกมา อิจิกะที่ยืนอยู่ราวระเบียง ได้นึกย้อนกลับไปเรื่องเมื่อคืน เรื่องของน้ำที่อิจิกะฝากซื้อและบอกให้ฟุทาโร่เลือกน้ำที่ตัวเองชอบ อิจิกะจึงรู้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วถึงคำตอบของฟุทาโร่ ซึ่ง น้ำที่ฟูทาโร่เลือกในตอนนั้นก็คือน้ำส้ม มิคุและนิโนะต่างกอดปลอบใจให้กันและกัน ขณะที่โยซึบะมาเก็บมือถือที่ลืมไว้ในห้องพยาบาล ส่วนอิซึกิที่นั่งรออยู่ในห้องก็พูดคนเดียวว่ามันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น อุเอซึงิคุง ไง ฟูทาโร่ปรากฏตัวขึ้นด้านหลังของโยซึบะที่กำลังก้มเก็บมือถืออยู่ โยซึบะถึงกับสับสนและหน้าแดง เมื่อคนที่อยู่ข้างหลังเธอก็คือฟูทาโร่ที่กำลังคอยเธออยู่ ฟูทาโร่ก็ได้พูดขึ้นว่า ขอโทษที่ทำให้รอนะ และเรื่องราวก็ได้ตัดจบลงนะครับ